อันเนี้ยมันเป็นของใช้ส่วนตัว แม่ไม่ควรล้ำเส้นกันแบบนี้นะ
ทำไมฉันจะใช้ของเธอไม่ได้ เงินของเธอเป็นเงินของลูกชายฉัน ของของเธอก็เหมือนของของฉัน
แม่เรียกหนูมีอะไรคะ
ฉันเอาแหวนแต่งงานเธอไปขายละ
แม่ทำเกินไปนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวรีบไปค่ะ ค่ะค่ะกำลังไปค่ะ ค่ะค่ะ คุณฉันไปทำงานแล้วนะ คุณรถฉันหายไปไหน
แม่ขับไปต่างจังหวัดอ่ะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย คุณทำไมไม่ให้แม่ใช้รถตัวเอง คุณก็รู้ว่าฉันต้องใช้รถ มีประชุมสำคัญ
ก็ของแม่มันเก่าแล้วให้แม่ใช้หน่อยมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ทุกวันนี้มันแทบจะไม่ใช่รถของฉันแล้วนะ และแม่ก็ชอบเอาไปขูด ขูดมาฉันก็ต้องเสียเงินซ่อมเอง พอบ่นแม่ แม่ก็หาว่าฉันงก แล้วเนี่ย ฉันจะไปทำงานยังไง
ก็เรียกแก๊ปไปสิ ไปไปไปเดี๋ยวผมเรียกให้
ตลอดเลยอ่ะคุณ แม่ แม่ใช้ครีมของหนูอีกแล้วใช่ไหมคะ หนูเคยบอกแม่แล้วไงว่ามันไม่เหมาะสมกับสภาพผิวแม่ ของแม่หนูก็ซื้อแยกต่างหากให้แล้วไง
ทำไม ใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้เลยหรือไง แหมดูทำหน้าทำตาสิลูกสะใภ้ก็คือลูกสะใภ้อะเนาะไม่เคยเห็นแม่สามีเป็นเหมือนแม่เลย
แม่คะมันคนละเรื่องกันนะคะ กระเป๋าที่แม่ถืออยู่อะ แว่นที่แม่ใส่อยู่ ก็ของหนูทั้งนั้น หนูซื้ออะไรหนูก็นึกถึงแม่ตลอดนี่ อีกอย่างอะอันเนี้ยมันเป็นของใช้ส่วนตัว แม่ไม่ควรล้ำเส้นกันแบบนี้นะ
ทำไมฉันจะใช้ของเธอไม่ได้ เงินของเธอเป็นเงินของลูกชายฉัน ของของเธอก็เหมือนของของฉัน ฉันอยากไปเที่ยวกับลูกนาซักผ้าถูบ้านขัดห้องนั้นฉันด้วย เม เม
ค่ะแม่ แม่เรียกหนูมีอะไรคะ
ฉันเอาแหวนแต่งงานเธอไปขายละ
แม่ แม่เอาไปขายได้ไง
น้องชายแม่เขาติดหนี้ไม่มีเงินจ่ายจำเป็นต้องใช้เงินแม่เลยเอาแหวนแกไปขายไปยืมให้เขาก่อนแล้ว
แต่ทำไมแม่ไม่ปรึกษาหนูก่อนล่ะ แม่หยิบไปดื้อๆแบบนี้เท่ากับขโมยเลยนะคะ
ฉันไม่ได้ขโมยนะฉันเข้าไปห้องแกเปิดประตูแล้วก็เจอเลยฉันก็เอาไปเลยเนี่ยแล้วก็มาบอกแกแล้วว่าไปขายแล้ว
แต่เรื่องเนี้ยแม่ทำเกินไปนะคะ
นี่เธอ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำไมต้องโมโหขนาดนี้ด้วย แหวนแต่งงานซื้อมาจากเงินของลูกชายฉันก็เท่ากับว่าเป็นของฉัน อีกอย่างหนึ่งเธอควรจะขอบคุณฉันมากกว่าที่ฉันเลี้ยงเขามาจนโต วันนี้แกถึงได้สุขสบายขนาดนี้
แม่คะ หนูก็ทำงานหาเงินเหมือนกันนะ ไม่ได้แบมือ ขอเงินลูกชายแม่อย่างเดียว ของกินของใช้ของหนูอ่ะก็เงินหนูทั้งนั้น และที่หนูโกรธอ่ะคือแม่ไม่ปรึกษาหนูอีกแล้วอ่ะ แม่ล้ำเส้นตลอดเลย ทำไมแม่ชอบทำตามอำเภอใจตัวเองตลอดคะ
เมย์แกกล้าเถียงฉันเหรอเนี่ยฮะ
หนูพูดความจริงค่ะแม่ แม่เป็นใหญ่ที่สุดในบ้านก็จริง แต่แม่ก็ควรทำตัวให้มันน่าเคารพด้วยนะคะ
อ๋อเมย์ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปซักผ้าให้เมย์ไม่ต้องว่าแม่แล้วนะได้ได้ซักผ้าใช่ไหมถูบ้านด้วยไหมล่ะทำกับข้าวด้วยไหมเดี๋ยวแม่ทำเป็นหมดเลย
พอได้แล้วครับแม่ เมื่อกี้ผมได้ยินหมดแล้วนะครับ ทำไมแม่ทำแบบนี้ ถ้าแม่อยากให้เมย์รักแม่เหมือนแม่แท้ๆของเมย์ แม่ก็ควรรักเมย์เหมือนลูกแท้ๆของแม่นะครับ ทำแบบนี้ทุกอย่างมันจะแย่ลงนะครับแม่ ผมกับเมย์รักแม่นะครับ แต่ประเด็นคือ แม่ต้องไปปรับตัวใหม่นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ ผมว่าทุกอย่างแย่แน่ๆครับ ไปเมย์ไป